ขอพรพระแม่เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญนะ บุญใดที่ทำมา บุญใดที่เจ้ากระจาย สื่อออกไป ให้สถานที่แห่งนี้ ได้รู้กว้างขวางขึ้นไปอีก ก็ขอให้เจ้า มีแสงสว่างที่กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป แสงสว่างของพุทธองค์
เจ้าค่ะ
ขอให้ครอบจิตครอบใจเจ้าแบบนี้แล้วลูกนะ
สาธุ
ขอให้เจริญในธรรม ขอให้เจริญทั้งทางโลก ขอให้มีสติปัญญาผ่องใส ได้บรรลุมรรคผลอย่างที่เจ้าปรารถนา เพียรสร้างบารมี เดินไม่หยุด ไม่ท้อ วันหนึ่งก็เป็นวันของเรานะลูกนะ
สา
สาธุ
ธุค่ะ ถวายบุญพระแม่
สาธุ อนุโมทนาบุญนะ
ได้
ได้
เอาเลย
ได้หรือยัง เราไปฝึกก่อน
แม่จะเอาภาพให้พระแม่ดู
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ส่วนอันนี้เอาแต่อันเล็กๆพระแม่คงเห็นอยู่หรอก
พระแม่เจ้าค่ะ คนนี้คือผู้ที่มีพระคุณต่อลูก ได้เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กๆ ผู้มีพระคุณของลูก ตอนนี้ลูกเข้าใจว่า
89
ท่าน หนูอยากให้ท่านมีจิตใจผ่องใสอะค่ะ อยากให้ท่านแบบ หายจากความเร่าร้อนในจิตในใจอะค่ะ ลูกจะทำอย่างไรได้บ้างเจ้าคะ
เปิดเทศนาธรรมของพระคุณเจ้าทุกวัน ฟังไม่ฟังเราไม่รู้ แต่เราฟัง
ค่ะ
อย่างน้อยๆ มันก็ผ่านหูเข้า
อืม ค่ะ
เข้าใจไหมน้อง
ค่ะ เปิดเทศนาหลวงพ่อ
บ่นบ่นไป แต่เราฟัง
<laughs>
อย่างน้อยๆ ก็ผ่านเข้าหู
ค่ะ อืม
แรกๆ จะไม่รับ
ค่ะ
ฟังไปเรื่อยๆ เริ่มนิ่ง เริ่มสงบ เริ่มเย็น
อืม
แล้วเจ้าจะรู้เอง จะสังเกตได้เอง
อืม เจ้าค่ะ แล้ว ที่บ้านเรือนของลูกที่พักอาศัยอยู่ตอนเนี้ย คือที่ผ่านมา ก็ มีความทุกข์ความลำบากอะค่ะ แต่ต่อจากนี้จะร่มเย็นไหมคะพระแม่
ร่มเย็น เพราะเรานำธรรมเข้าบ้านไง เข้าใจไหม
ค่ะ
เราไม่ได้นำไฟเข้าบ้าน
ค่ะ
แต่เรานำธรรมของพระพุทธองค์เข้าบ้าน
อ๋อค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเกิดความร่มเย็นแล้วนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไป สิ่งใดพอปล่อยวางได้ก็วางไปก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วค่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครอบครัวของเจ้านะ
<laughs>
สาธุ
บุตรชายของลูก ลูกชายของลูกเจ้าค่ะพระแม่
สาธุ
ตอนนี้เขาป่วยอยู่ ลูกก็ มีความเป็นห่วงเขานะคะ
เขาเป็นอะไร
เขาป่วยเป็นภูมิต่ำ
แต่ไม่เคยระวังเลยใช่ไหม ไม่เคยดูแลตัวเองเลยใช่ไหม
เขาก็ใช้ชีวิตประมาทค่ะพระแม่ อยู่ลูกไปแล้ว
แต่มนุษย์บางทีจะติดที่กระเพาะดวงจิต พอคำว่าดวงจิตปุ๊บเอาจะมาวุ่นวายกับดวงจิตดวงเดิม มันเลยดูสับสนไปหมด ยิ่งพูดก็จะยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย
อยู่ไหนเนาะแม่จะหาเจอไหมเนาะ มันอยู่ในเม็ดสี
จิตหนึ่งก็ไปเกิดก็ดี จิตนี้ก็ยังอยู่ก็มีทำไมถึงไม่ไปเกิด บางดวงจิต ก็ลงมาเกิดก็ได้
ขอขมาเจ้าค่ะพระแม่
สาธุ
เปิดภาพเขาไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไร ต่อเมื่อไหร่ เขารู้จักรักตัวเอง สุขภาพร่างกายเขาก็จะดีขึ้น แต่ต่อเมื่อใด ยังใช้ชีวิตประมาท มันก็เหมือนนับเวลาถอยหลัง
อืม
บอกเขาไปแบบนี้
เจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนนับเวลาถอยหลัง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
น่าจะ20 28 29เจ้าค่ะ
เจ้าไปพูดแบบนี้นะ ถ้าอยากอยู่กับแม่นาน ก็ให้ดูแลรักษาตัวเองให้ดี สิ่งใดที่มันไม่ควร สิ่งใดที่มันเปราะบางกับโลกของเขา อย่าเอาเข้าปาก
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากอยู่กับแม่แล้ว แม่ก็จนใจ เพราะเตือนได้เท่านี้ บอกเขาแบบนี้ ให้เขากลับไปคิดเอาว่ารักแม่หรือไม่ เพราะเขาโตแล้ว
ค่ะ
นั่นคือวิบากกรรมของเขา แต่เขาจะอยู่กับโลกที่เขาเป็นได้ โดยการดูแลตัวเอง
อืม เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ประชดตัวเอง
ค่ะ แต่ ระหว่างลูกกับเขา ไม่มีเวรกรรมต่อกัน
มันก็เหมือนมาชดใช้กรรมกัน ทำให้เราต้องเป็นห่วงไง
ค่ะ
ก็เหมือนปู่ย่าตายาย ก็ต้องกลับมาเกิด เพื่อให้ช่วยดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละ ไม่ใช่เรียกว่ากรรม
เจ้าค่ะ
แต่มันเป็นบุญสัมพันธ์ต้องมาเจอ
อ๋อ ค่ะ ลูกเข้าใจแล้วค่ะพระแม่
สาธุ
ขอพระแม่ทรงพระเจริญนะคะ
สาธุสาธุ
ขอให้เกษมสำราญ ขอให้เบิกบานเหมือนดอกไม้
สาธุ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
ขอบใจพวกเจ้านะ